หลักฐานก็คาหนังคาเขาอย่างนี้ พ่อกับแม่ จะถอนคำพูดก็ได้นะเจ้าคะ คนอื่นจะได้รู้ ว่าผู้ใหญ่เรือนนี้ เห็นบ่าว สำคัญกว่าความยุติธรรมของลูกสะใภ้ อีสีจันมึง
แกใช้ อย่าให้พวกอีกาชาติสามานมันกำเริบ ย้อนเอาได้ ข้าเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น แต่เองเห็นว่าอีมายมมันผิด ก็สุดแล้วแต่เองตัดสินใจแล้วกัน
รู้แล้วสินะ ว่าถ้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับข้า จะต้องเจออะไรบ้าง
แม่นายเจ้าค่ะ ปล่อยบ่าวไปเถอะเจ้าค่ะ บ่าวไม่ได้ขโมยของของแม่นายเลยนะเจ้าค่ะ
เรื่องนั้นข้ารู้อยู่แล้ว เพราะว่าทุกอย่าง มันเป็นแผนการของข้า ไหนลองบอกข้าสิ ว่า โดนไปขนาดนี้แล้วจะยอมมาอยู่ฝ่ายข้าได้หรือยัง
ไม่เจ้าค่ะ บ่าวไม่มีวันทรยศกับแม่นายพวงทองเด็ดขาดเจ้าค่ะ ให้บ่าวตายซะดีกว่าเจ้าค่ะ
น่าดีใจแทนแม่พวงทองจริงๆเลยนะ ที่มีบ่าวยอมตายถวายชีวิตให้ แต่ก็ไม่รู้นะ ว่าไอ้ยิ่ง มันจะยอมตายแทนนายเหมือนแม่มันหรือเปล่า
แม่นายเจ้าค่ะ อย่าทำอะไรลูกบ่าวนะคะ บ่าวขอร้องแล้วเจ้าค่ะอย่านะเจ้าค่ะ
กูเป็นคนดีกูไม่ทำร้ายเด็กหรอก แต่ว่า เด็กที่มันไม่มีแม่ดูแลตอนนี้มันอาจจะป่วยโดยที่ไม่มีสาเหตุก็ได้
แม่นายเจ้าค่ะ อย่าทำอะไรให้ยิ่งเลยนะเจ้าค่ะอย่า นะเจ้าค่ะอย่านะ ไม่ไหนเจ้าค่ะ บ่าวยอมทุกอย่างแล้วเจ้าค่ะ จะให้บ่าวทำอะไรบ่าวยอมทุกอย่างอย่าฆ่ายิ่งเลยนะเจ้าค่ะ อย่าฆ่ายิ่งเลยนะเจ้าค่ะ บ่าวกลับแล้วเจ้าค่ะไม่ไหนบ่าวกลับแล้
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ ฉันจะเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ฉันจะเอาคาถามัดไว้ ถ้าใคร